สวัสดีทุกท่าน นี่คือการเสียไป เท่าไหร่วะ สี่พัน อาร์ พี มั้ง แล้วก็ได้กล่องมาเท่านี้นะฮะ คืออะไรไม่รู้ว่าอยู่ๆก็อยากผ่านตังใน L <laughs> ซื้อแม่งเลยแต่ก่อนนั้นย่อยที่เนี่ย เอ๊ะ ไม่พูดพร่ำทำเพลงเปิดเลย มาเปิดอย่างเดียววันนี้ ไม่คิดมาก โอ้ยได้กล่องเว้ยโอ้ยได้สองกล่องเลยแปลว่ากุญแจก็น่าจะได้สอง โอ้โหอย่างควาย โอ้โหอย่างควายอีกอันหนึ่งโอ้อย่างควายอีกอันหนึ่ง <laughs> skin ฮะสองอัน <coughs> เหี้ยอะไรเนี่ย skin เหี้ยอะไร แล้วก็สองกุญแจแล้วกุญแจมาเปิดใหม่ เยี่ยมไปเลย เอาได้กุญแจมาอีกแล้ว เอทอก ดาเลียสแล้วก็กุญแจแล้วมีอีกหนึ่ง <laughs> มีอีกหนึ่งกล่อง อุ้ย เพอร์ซไฟเชนว่ะ เอาว่าสวยอยู่เนี่ย เดี๋ยวเปิดกล่อง อะไรเยอะแยะเลยวะเนี่ย <laughs> ขอขายกันได้ไหม นี่ขายกันเลย ไอ้พวกเวนนี้ มีแล้ว What the fuck อ๋อ โอเค งงอยู่ว่าตัวไหนไม่มี โอเค มีหมดแล้ว ส่วน skin เดี๋ยวค่อยมาสุ่มใหม่ อ่ะ มา Dragon Mancer กันแล้วกัน สำหรับ เอ ดับเบิลยู พี เย็ดแม่ <laughs> ควิน โอ้โห ไฮโนนทวิตเตอร์เฟด โอ้ย ทำไมมันเหี้ยจังวะเนี่ย <laughs> โอ้ ยังเกลือฮะ จังหวะนี้ โคตรเกลือสำหรับ ออฟเวน โอ <laughs> เคมา ต่อไป ดิโบเนีย ออฟ โอ้ย สปิริตบอสซัม เฮ้ย กูมีแล้ว <laughs> เอามาทำไมเนี่ยฮะ โอ้โห เหี้ยอะไรวะเนี่ย Ancient Sway กูไม่เล่น Sway อ้าว ปีกระจับกูได้มาอีกแล้วเนี่ย โอ้ ทำไมมันเหี้ยอย่างวะ <laughs> อยากได้ gemstone นะ อยากแลก skin ทำไมมันไม่ได้เลยวะเนี่ย เอ๊ะ เหลือกล่อง ไม่ใช่กล่องดิเหลือ bag อันนี้เป็นแพ็ค อยู่นานๆประกอบไปด้วยชิ้นส่วนสามชิ้น อ๋อ หรือสี่ชิ้น หรือถาวร ส่วนอันนี้ ประกอบด้วยหนึ่งชิ้น และสองชิ้นเก้าร้อย อ๋อ <coughs> ฮึม งั้นเอานี่ก่อนดีกว่า โอเค มา bag จะรู้สึกว่า เป็นแพ็คกับ bag bag รู้สึกว่าจะกระจอกกว่า แต่แพ็คน่าจะรู้สึกจะโหดกว่า มา ว้าว ยาสุโอะอีกแล้วเหรอ กูได้อีกแล้วเหรอไอ้เหี้ยเนี่ย แล้วก็ อุ้ย เกวน กูอยากได้พอดีเลย <laughs> แล้วก็จูราสสิกคอกมา อุ้ย ฉะนั้นเราต้องซื้อกรอบ ยังไม่มีตังค์ด้วย <laughs> ไม่เป็นไร เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวเรียกกำลังเสริมก็ได้ <laughs> เฮ้ ต่อไปอันสุดท้ายนะ จะเป็น เอ่อ แพ็คนะฮะ เปิดทีเดียวสามอันไปเลย โอ้โห เหี้ยอะไรวะเนี่ย โอ้โห อุ้ยได้บาท อุ้ย skin ล่าสุดนี่เลย อุ้ยอฟิเลียสโอ้กูมีแล้ว เฮียอะไรวะเนี่ย Warrior Pantheon Proserpine Pantheon อ้าวเฮีย เฮียอะไรวะเนี่ย Renegade Talon เฮีย Riven skin อะไรและอันสุดท้ายเป็น gemstone ครับผม เยี่ยมไปเลย มีเจ็ดก้อนเองอ่ะอยากได้สิบก้อนไม่มีอ่ะ โอเค <coughs> มีเท่านี้สุ่มก่อนเลยไอ้เหี้ยอันเนี้ยไอ้พวกเนี้ยกูสุ่มไปเลย Sun Goddess Karma ขอไปดูกันหน่อยไหม Sun Goddess Karma เป็นไง เอ่อมาม่าอยู่ไหนนี่ไง ไม่มีให้อ่านเลยเวนแกม ไม่มีจริงดิ สักครู่นะฮะ เฮ้ย ปิกเข้าไป มันไม่เปิดขายอะ วายไม่เปิดขาย แต่สวยนะเออเอาไว้ก็ได้มันเป็น skin ที่ อยู่ในเซตของไอเนี่ยฮะอะไรวะ เอ่อ World Breaker แต่ว่ามันจะเป็นตัวโหดหน่อยฉะนั้น เก็บมา ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง rare เพราะว่าปกติชาวบ้านเขามีขายแต่ไอ้ที่นี่ไม่มีขายเอ๊ะแล้วก็สุ่มเลยไอ้นี่นี่ อ่าไอ้ที่นี่ ไป ว้าวได้กล่อง แล้วก็ได้อุ้ย นี่มันซิก skin ในตำนานนี่มั้ย skin ที่ <laughs> skin ที่เป็นหน้าปกเกมสมัยก่อน นะโอเคแล้วเราได้กล่องมาเราเปิดก่อนแต่ก็น่าจะได้ตัวละครแหละเพราะว่ามันเกลือ อ้าวไม่ได้เว้ยเออดีเอามาสุ่มใหม่ ส่วนนี้นี่ สองร้อยเหรอสุ่มใหม่ด้วย เอ๊ะ ประมาณนี้ เปิดมา โอ้ยเชี่ยแอช Marauder แอช เอามาทำไมวะเนี่ย <laughs> ควินนี้ผมมีแล้วกับนี่ สุ่มไปเลย ป้องเย็ดแม่ Shockblade เซต <laughs> แล้วกูยังไม่มีเซตด้วยนะแล้วกูก็เล่นไม่เป็นอะ สุ่มนี่นี่ แล้วก็ ดวน นี่ โอ้เย็ดแม่อย่างเหี้ยเลยหน้าตา <laughs> โอนจริงๆ Riot Grave โอ้ไม่มีสักตัวเลยเนี่ย <laughs> Pantheon อุ้ยอันนี้สวยอะ skin ส่วนอันนี้ ทิ้งไปละมัดนี่อีกตัวหนึ่ง เปิดออกมา โอ้ยได้กล่อง แล้วก็ Battle Boss Yasuo ว่ะเอาว่า จีกูเล่นไม่เป็นนะเนี่ยแม่งเลย โอ้ย มันมันยาวๆว่าเปิดกล่องวันนี้แหละฮะ อ่าเกลือละเวนอีเวนแยกแม่งเลย เออ skin ไหนอีกที่ไม่เอา ไอ้เหี้ยนี่อันหนึ่งละ อืม อันนี้ขายก่อนเลย เพราะมันแพง กายาสุโอะขายไปเลย ไม่ดี เพราะว่ามีแล้ว ส่วนซินร่าขอไม่เก็บไว้แล้วกัน แต่เดี๋ยวจะแยกหรือจะสุ่มเอาดูอีกที อันนี้พอมควีนไม่เอา มีอะไรอีกวะ สุ่มไปในส่วนของไคสะมีแล้วนี่ เดี๋ยวขายเอา อันนี้แล้วก็ ต้องหาตัวหนึ่งที่เราไม่ใช้ บาทไหม นั่นน่ะดิ งงว่ะ เอาบาทอยู่ป่ะ เอ้ย อฟิลิอัส โอ้ย อันนี้อยากได้นี่หว่า เยซูโอตัวนี้ อืม มีอะไรที่เราไม่ได้ใช้วะ เอาซินด้าก็ซินด้า พอดีว่ามี skin อยู่แล้วไม่อยากได้ โอ้ยเหี้ย ตัว ตัวเหี้ยอะไรวะเนี่ย โอ้แล้วเก็บเลยด้วย ขอสุ่มไอ้นี่อีกอันหนึ่งแล้วกัน อ่า ใครดี อ๋อ คนละ skin กันเลยนึกว่า skin เดียวกัน สองอันนี้ อืม ทาริยางั้นเหรอ แต่สวยนะ skin นี้ ไคสะ โอ้ ไคสะมีแล้วไม่เอามา จริงๆมันก็ไม่ต่างกันนี่หว่า เออ สุ่มไป อันหนึ่ง โอ้เย็ดแม่งเหี้ยอะไรวะเนี่ย กูไม่น่า กูไม่น่าสุ่มเลย <laughs> ได้เหี้ยกว่าเดิมอีก เอ้มา เราจะมาไล่ขาย skin กัน พวกนี้เอา พวกนี้เอา ไอทีโม่นี่เอาดีป่าวะ เพนติออน เพนติออนที่นี่กูไม่เอาก็ได้นะ <laughs> กูเก็บไว้ทำไมวะ ทำไมกูไม่สุ่มไปวะ โอเค ขายนี้ก่อนนะ มีแล้ว แล้วก็อันนี้มีแล้ว อฟิเลียส เมื่อกี้ก็มีแล้ว อยู่ไหนวะ หรือกูขายไปแล้ววะ กูจำไม่ได้วะ <laughs> เริ่มงงละ เอ่อ ลักซ์ เก็บไว้ก่อน กูสุ่มให้กูจะมีครบหมดแล้วเนี่ย ลักเนี่ย แอช เหรอ skin นี้อ่ะ Cosmic Queen Cosmic Queen อะไรไม่รู้กูปลดนี่ไม่ใช้ก่อน อยากได้มากๆ น้องเกวน ได้มาแล้ว โอ้โห มี skin เยอะแยะเลย <laughs> ที่ไม่ได้ปลดมาใช้แม่งไง <coughs> เออ ขายแม่งเลยแล้วกันนี้ ตอนนี้เมดปลดได้อีกหนึ่ง skin เอาอะไรดีนะ นี่ไม่มีตัว อันนี้มีแล้ว บาท บาทไม่มีตัวละคร เยซูโอะไหม ไม่เอาอะเรายังไม่เล่น และเราไม่มีทางเล่นด้วย ฉะนั้นเก็บไว้ก่อน ฮึม ตัวอะไรด้วยอีกตัวนึง สวยยังไม่มี ทีโม่ไหม ทีโม่ไม่มี skin เอามา ทีโม่ก็ทีโม่ เรียบร้อย ได้มาแล้ว เหลือแค่นี้ <coughs> หรือเปล่า ใช่ แค่นี้แหละ โอเค ได้ skin มาทั้งหมดเท่านี้ เยอะเหมือนกันนะ <laughs> ได้รับแล้วในปีสองสองสองนะฮะ สำหรับ เอ่อ วันนี้ก็สวัสดีปีใหม่กันด้วยนะครับ <laughs> ลืมไปเลยว่าวันนี้วันที่หนึ่ง <laughs> นี่แค่วันที่หนึ่งนะ ก็เดี๋ยวน่าจะลงเลยแหละ ปีใหม่ ปีใหม่ ปีใหม่นะฮะ จำไว้ อะไรวะเนะ <laughs> ไม่รู้จะพูดอะไร เดี๋ยวขอดูหน่อยสิ กรอบเท่าไหร่ จะอยากได้แค่กรอบนั่นแหละ ไม่อยากได้โคม่า โคม่ามัน ใช่ ทุเรศมาก <laughs> เอ้ย แต่อันนี้ดูดีเนี่ย อ้าว มันมาหน้าดีวะเนี่ย ต้องดูก่อนว่ามันมีอันไหนที่แบบว่า สวยๆ ซื้อแยกได้ สำหรับ อ้าว ไม่มีใครแยกเลย เฮ้ย มันต้องมีนี่ นี่ไง อันนี้สวย อันเดียวเลย นอกนั้นมันจะดู <laughs> เยอะไปอ่ะ <laughs> สีมันเยอะไปอ่ะคุณผู้ชม <laughs> มันไม่ค่อยสวยอ่ะ แต่ต้องมาดูลายที่มันเป็นสีพิเศษสำหรับเซตโครมา น่าจะเป็นเนื้อรูบี้ แต่ก็ไม่ค่อยสวยอยู่ดีอะใช่ไหม ไม่มีรูบี้ใช่ไหม ทรคอนอยควาสโรดควาส แคทอาย เอเมอรัลด์ ออบซิเดียน เพร์ล อมินทิส ใช่ มีแค่อันนี้ที่ไม่มี ซื้อไม่ได้ด้วยนะ เพราะว่ามันเป็น มันต้องซื้อเป็นเซตนะฮะ พวกนี้ เรายังไม่ได้ครบหรอก ที่นี่ใครเนี่ย ซีเวียเหรอ <laughs> กูไม่รู้เลยนะว่ามันซีเวียเนี่ย โอเค โอ้ ของฤดูหนาวกลับมาขายอีกแล้ว นี่โก้ ไม่ซื้อแล้ว นิโก้เนี่ย สีไม่ค่อยสวย นิโก้ มีสีที่สวยอยู่แล้ว โอเค ดูหน่อยสิ กรอบเท่าไหร่ ต้องรีบซื้อก่อนจะหมด ห้าร้อยห้าสิบ ครับนะฮะ เรามาดูเลย ห้าร้อยห้าสิบ เท่าไหร่ ห้าร้อยห้าสิบ อาร์ พี ไม่น่าแพงมั้ง ร้อยห้าสิบ น่าจะได้หรือเปล่าวะ ห้าร้อยห้าสิบ ห้าร้อยห้าสิบ ต้องเจ็ดร้อย เอ้ย ต้องสองร้อยวะ สองร้อยเชลนี่เท่าไหร่วะเนี่ย น่าจะอันนี้ สองร้อยเหรอ อืม แต่ว่าต้องดูใน ดูในแอป นี่สอนวิธีเติมเงินไหมเนี่ย <laughs> เริ่มงงละ มีแต่ร้อยห้าสิบได้ เออ เอานี่แหละ เช็คอินเลยฮะ ร้อยห้าสิบ เรียบร้อย ตอนนี้มีแปดร้อยแล้วฮะ <laughs> โอเค ขอซื้อกรอบเลยละกันนะครับ ความกรอบนี้ซื้อมาเลย เล่นไม่เก่งเลยนะ แต่ก็ยังจะซื้อ <laughs> แต่มีไว้ก็น่าจะดี อุ้ย skin อะไรวะเนี่ย Bloop Icon เดี๋ยวนะ แล้วตัวอื่นมันตัวไม่เหมือนกันหรอวะ เอาจอเบี้ยว จอเบี้ยว โอเค ตัวอื่นไม่เหมือนกันนี่หว่า แล้วมันแยกจำตามเหี้ยอะไรวะเนี่ย นั่นดิ ถ้วยน้ำชา ช่างมันแล้วกัน เหลือสามร้อยนี่แน่นอนครับ เราก็ต้องมาสุ่มต่อ <laughs> น่าจะสุ่มได้อีกรอบเดียว กดไปเลย สีส้ม โอ้ย ได้กล่อง โอเค อ่ะ หมดแล้วฮะ หมดจริงๆ โอ้โห โอ้ย เจมสโตน โอ้ย แปดก้อนแล้ว ไอ้เหี้ย หาย มีแปดก้อนแล้ว อีกสองก้อน จะทันป่าวะเนี่ย จะทันที่เขาจะรีเซ็ตหรือเปล่าเนี่ย ถ้าทันก็ดี ถ้าไม่ทันก็น่าอยากได้ อยากได้ Dark Star โอเค จบไปเท่านี้ หรือเปล่า ไอ้นี่ล็อกอินแล้ว โอเค อะไรวะเนี่ย กิจกรรมอะไรไม่รู้เยอะแยะเลยฮะตอนนี้ เอา ช่วงปีใหม่ โอเค สำหรับวันนี้จบไปเพียงเท่านี้กับ skin ที่เราได้มา ทั้ง กี่ตัววะเนี่ย <laughs> สิบตัว โอ้โห วันเดียวสิบตัวเลย อันนี้ไม่นับดิ อันนี้ได้เมื่อวานแล้วก็ อันนี้วะ อ๋อไม่ใช่ อ๋อ ได้มาวันเดียวกันฮะ อันนี้เป็นเมื่อคืน <laughs> ก่อนจะนอนเปิดไว้ โอเค ปีนี้ก็ได้มาถึงสิบ skin แล้วนะ โอ้โห สงสัยปีนี้น่าจะเป็นปีดูเดือดสำหรับ แอล อีกปีหนึ่งแหละ เอ๊ะ สำหรับวันนี้เจอกันใหม่ครับผม ก็หวังว่าจะได้กลับมาทำ YouTube ในเร็วนี้นะ เพราะว่าช่วงนี้เหนื่อย <laughs> นี่ทำงานเยอะมากเลย ผมว่าผมจะมาทำไลฟ์หลังจากช่วงสี่ทุ่มถึงเที่ยงคืนนะ ไม่รู้ว่ายังไงนะ อันนี้ตารางยังไม่แน่นอน แต่ว่าดูอีกที ต้องดูอีกที แต่ก็ประกาศไว้ว่าน่าจะกลับมาทำ Cyberrust ต่อนะฮะ แล้วก็น่าจะดึงคนอื่นมาด้วยถ้าเป็นไลฟ์นะฮะ น่าจะเล่นเกมด้วยกัน เฮ้ สำหรับวันนี้ เจอกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ อ๋อ อีกอย่างหนึ่ง สวัสดีปีใหม่